สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบล่างนะครับผมนะเป็นเลขดับสิบล่างนะครับตอนนี้ผมใช้เป็น เอกสารตัวเดิมหรือว่าแนวทาง ย้อนหลังที่ <laughs> ในงวดห้าสิบเก้างวดนะครับอันนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับมันจะเป็นหกสิบสามงวดนะครับผมนะหกสิบสามงวดในส่วนของเอ่อสูตร เลขดับสิบล่างที่เรายังใช้อยู่นะครับ หรือว่า เอ่อ เป็นสูตรที่ยังไม่เคยหลุดหรือว่าอาจจะหลุดก็ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับคือคือหกสิบสามงวดยังไม่หลุดนะครับผมนะ อาจจะหลุดงวดนี้ก็เป็นได้นะครับผมนะสถิติตั้งต้นย้อนหลังนะครับผมให้ดูวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับนะ พฤษภาคมหกสี่นะครับตอนนี้ก็มีด้วยกันอยู่ห้าสูตรนะครับห้าสูตรแต่เมื่อคำนวณออกมาแล้วอาจจะมีตัวเลขที่ตรงกันนะครับผมอย่างเช่นงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนเห็นไหมนะครับ นะครับนี่เห็นไหม อาจจะมีตัวเลขที่ตรงกันแต่สูตรคนละสูตรนะครับผมนะผมขอเลื่อนไปแล้วกันนะครับผมนะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ล่าสุดวันที่หนึ่งธันวานะครับก็ อย่างที่บอกนะครับ บางทีก็ได้สามตัวนะครับนะ บางทีก็ได้สามตัวก็คือสามสูตรมันได้แค่ตัวเดียวเลยก็เสียโอกาสไปนะครับผมนะก็เหมือนล่าสุดตรงนี้นะครับวันที่สิบหกธันวานะครับมีเลขเจ็ด สองตัวนะครับผมนะ เลขเจ็ด สองตัวก็จะเป็น ดับหลักสิบล่างก็จะเป็นเจ็ด เก้า สาม เจ็ด ศูนย์อันนี้คือพูดตามสูตรก่อนนะห้าสูตรนะครับห้าสูตรนะครับสูตรแรกก็เจ็ด สองก็เก้า สามก็สาม สี่ก็เจ็ด ห้าก็ศูนย์ก็คือเจ็ด เก้า สาม ศูนย์นะครับก็ได้ตัวเลขดับสี่ตัวนะครับนะเมื่อเราคัด หรือว่า เอาไปเปรียบเทียบกับเลขดับ ล่างทุกหลักนะครับมันจะขัดกันนะมันจะขัดกันนะครับเดี๋ยวค่อยเอ่อ เอ่อเดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค หลักสิบล่างนะครับผมนะมีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับผมเจ็ด เก้า สามและศูนย์นะครับเจ็ดตรงนี้ก็คือตัวเดียวกันนะครับผมนะก็เจ็ด เก้า สาม ศูนย์มีสี่ตัวเลขดับนะครับฝั่งนี้เป็นเลขดับนะครับ เราจะสรุปแบบนี้นะครับผมนะ หลักสิบล่างนะครับมีเลขดับศูนย์ สาม เจ็ด เก้าที่เป็นดับหลักสิบล่างนะครับดับนะดับอันนี้คือดับนะครับผมนะ ดับอันนี้ก็เด่นเดี๋ยวเด่นตรงนี้ผมจะใช้เลขดับล่างทุกหลักมาตัดอีกทีนะครับผมนะมาตัดอีกทีจริงๆผมให้เก้าเป็นเด่นเลยนะเนี่ยโอเคโอเคเอาอย่างนี้ก่อนนะครับผมนะศูนย์ สาม เจ็ด เก้านะครับสี่ตัวเป็นเลขดับเลขเด่นเราคัดจากตรงนี้นะครับผมนะศูนย์ดับหนึ่งเด่นสองเด่นสามดับสี่เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดดับ แปดเด่นเก้าดับอันนี้เรา มาวิเคราะห์นะครับมาวิเคราะห์ ในส่วนของเอ่อเอาเลขดับล่างทุกหลักมาตัดนะครับเดี๋ยวผมจะ นำเสนอแบบนี้นะครับผมนะ นะครับเลขดับล่างทุกหลักโอเคเดี๋ยว ผมจะ เพิ่มตัวเลขดับล่างทุกหลักก็จะมีศูนย์ ดับล่างทุกหลักนะครับดับ ล่างทุกหลัก นะ ก็จะมีเลข เลขศูนย์นะที่ผมไฮไลท์นะที่ผมไฮไลท์นะครับผมนะผมจะใช้สูตรตัวที่คิดว่ามันน่าจะแข็งนะครับผมนะก็ โอเคศูนย์นะครับผมศูนย์ สาม หกเออเอาอย่างนี้ครับผมศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แปดเนี่ยแปดนะครับผมนะ ดับล่างทุกหลักนะครับผมนะ ศูนย์ สามนะครับผมนะศูนย์ สาม เอ่อสี่ ห้า หกและก็แปดนะครับผม เอ่อตรงนี้นะครับ ดับล่างทุกหลักศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แปด อ่าผมจะ เอาแบบนี้อันนี้เหมือนผมสรุปให้เลยนะเนี่ย <laughs> โอเค สรุปหลักสิบดีกว่าเอาฟันแบบว่าหลักสิบไม่ใช่ว่าสรุปเลยนะครับศูนย์ สาม สี่ สี่ผมตัดนะ สี่กับห้า หกเนี่ยสี่ ห้า สี่ ห้า หก แปดนี่ผมตัดเลยนะเนี่ยสี่ ห้า หก แปดนะครับนี่ สี่ ห้า หก แปด นะครับเนี่ยมันดับล่างทุกหลักสี่ดับล่างทุกหลักก็ตัด ห้าดับล่างทุกหลักก็ตัดหกดับล่างทุกหลักก็ตัดแปดดับดับล่างทุกหลักก็ตัดเหลือเด่น เหลือหนึ่งกับสองครับผมหลักสิบเหลือหนึ่งกับสองจริงๆผมอยาก เอ่อเอาเก้ามา ด้วยนะ จริงๆผมอยากได้เลขเก้ามาอยู่หลักสิบด้วยนะเอาจริงๆนะครับผมนะ ถ้าเราคัดจากตรงนี้นะ ถ้าเราคัดจากตรงนี้นะครับ นะครับอ่ะดับเอาลองเด่นดูสิ ถ้าเราคัดจากตรงนี้นะ ศูนย์มันก็จะเป็นหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนี่เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นเก้านี่เห็นไหมเก้ามันก็เด่นนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะ นั้นฉะนั้นผม เอ่อ ขอขอขอเป็นสามตัวแล้วกันนะครับตัวกันนะจริงๆผมชอบเลขเก้านะ นะครับผมขอตัวกันนะอันนี้คือเด่นนะ ตรงนี้คือเด่นนะครับผมเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยดับล่างทุกหลักเนี่ย ไม่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับผมเนี่ยตามสูตรและกันนะครับผมเนี่ยผมให้ผมขอเพิ่มตรงนี้นะที่จริงมันเป็นดับนะเนี่ย ที่จริงมันเป็นดับนะครับแต่ผมขอ เอ่อเพิ่มแล้วกันกันดีกว่าเขาเรียกว่ากันใช่ไหมกันนะครับ เด่นเหลือหนึ่งและสองนะครับผมนะ หนึ่ง สองตัวกันผมขอเลขเก้าแล้วกันนะครับผมนะ ผมขอเลขเก้านะครับผมนะ นะครับอันนี้คือ หลักสิบล่างนะครับผมนะ นะ ตัวเด่นนะครับผมนะ โอเคมีเพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็มีเพียงเท่านี้สูตรมัน มัน ทำไมง่ายจัง <laughs> นะครับ บางคนว่าทำไมตัดง่ายจังเลยอะไรเงี้ยแต่ขออนุญาตแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ผมใช้สูตรอย่างนี้ นะครับสี่มันดับล่างทุกหลักก็ตัดนะครับห้าดับล่างทุกหลักก็ตัดหกดับล่างทุกหลักก็ตัดแปดดับล่างทุกหลักก็ตัดซึ่งศูนย์กับสามนี้มันเป็นมันดับอยู่แล้วครับผมนะ จริงๆอ่ะ ถ้าถ้าเอาจริงๆนะครับ ถ้าเอาจากตรงนี้นะมันคือตัวนี้เลยนะเนี่ย เพิ่มเลขเจ็ดก็ได้นะครับผมนะเอาอย่างนี้ก็ได้ <laughs> คือเพิ่มจากตรงนี้แหละ นะครับหนึ่ง สอง เจ็ด เก้าเนี่ย นะได้ไหม โอ้เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ นะครับเอาอย่างนี้ ผมขอแค่สองตัวนี้กันแล้วกัน อ่ะอันนี้เด่นตามสูตรนะ เอาตัวนี้เด่นนะครับตามสูตรแต่จริงๆผมขอสองตัวกันเป็นตัวกันนะครับก็คือจากตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง เจ็ด เก้านะครับ นะจริงๆผมชอบเลขเก้านะครับผมนะหลักสิบ ถ้าเลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดผมขออนุญาตตัดทิ้งนะ ทำไมผมผมบอกอย่างนี้นะครับผม ดับเลขเจ็ดสูตรที่สี่ดับเลขเจ็ดสูตรที่ห้าดับเลขเจ็ดสูตรที่หกดับเลขเจ็ดสูตรที่เจ็ดที่เจ็ดนะครับดับเลขแปดเอ้ยดับเลขเจ็ดสูตรที่แปดดับเลขอ่าเจ็ดสูตรที่สิบสี่ดับเลขเจ็ดสูตรที่สิบหกนะครับผมขอตัดเลขเจ็ดทิ้งเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องเอากันละเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด นะครับเจ็ด เจ็ดนะฉะนั้นผมขออนุญาตถ้าหรือว่าถ้าใครชอบนะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตตัดดีกว่านะครับฉะนั้นก็เหลือหนึ่ง สองและเก้านะครับจริงๆผมชอบเลขเก้าหลักสิบนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับหลักสิบล่างนะครับผมนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ